เดี๋ยว จะรีบไปไหน
แกเป็นใคร
เธอคงไม่รู้จักฉันหรอก แต่ฉันรู้จักเธอดี พึ่ง
คุณพึ่งหนีไปก่อน เดี๋ยวผมขวางพวกมันไว้เอง
ฉันไม่ทิ้งคุณหรอกคุณกฤษ
ไป จับผู้หญิงให้ได้ไป เอ็ง แสดีนัก ตาย เฮ้ย พวกนางพึ่งมันหายไปไหนวะ ไม่ทราบครับนาย
เป็นไงบ้างครับ Mr. Lucky คุ้มค่ากับเวลาที่เสียไปไหมครับ
เห็นแต่ปราสาท ยังไม่รู้เลยว่าข้างในมันมีอะไรบ้าง
งั้นเชิญพวกคุณตามสบายนะครับผมขอตัวก่อน
เดี๋ยว คุณเพชรดำ ผมว่า คุณยังทำหน้าที่ไม่จบตามสัญญาว่าจ้างเลยนะครับ
เรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วง ผมจัดการไว้เรียบร้อยแล้ว เมื่อคุณได้ของที่ต้องการ คนของผมก็พร้อมที่จะขนของผ่านด่าน ไปถึงจุดหมาย ปลอดภัยแน่นอนครับ
ดี ดี ผมหวังว่าคุณจะไม่ทำให้ผมผิดหวังนะครับคุณเพชรดำ
Mr. Lucky ตั้งแต่ผมขนอาวุธมาให้คุณ มีสักครั้งไหมครับที่พลาด
โอเค เชิญคุณแยกไปได้ละ พอลลี่ เคลียร์พื้นที่
ไปเคน
เองแน่ใจนะ ว่าพิกัดของพอลลี่อยู่ในป่าดงพญาไฟเนี่ย
แน่นอนครับนาย
ดี เดินทางต่อ
ผมว่าเราพักกันก่อนดีไหมครับคุณพึ่ง เดินทางมาตลอดทั้งคืน
ไม่ค่ะ เราต้องรีบออกจากดงพญาไฟให้เร็วที่สุด
อืม
นั่นมันนางผึ้งนี่หว่า ผู้ชายคนนั้นใคร ไป เพราะเหตุนี้ ทำให้ฉันต้องภักดีกับอุสเตนอฟไปชั่วชีวิต
ขอบคุณครับบอส ที่เล่าเรื่องนี้ให้ผมฟัง
ที่ฉันเล่าให้แกฟังเนี่ยนะ ก็เพราะต้องการให้แกรู้ว่า แกควรจะทำอะไร หรือไม่ควรจะทำอะไร
ครับบอส ผมจะทำลายเพชรปลอมนั่นเอง
ไม่ต้อง เพราะความจริงเนี่ย เพชรปลอมของแกมันก็มีประโยชน์เหมือนกัน เพราะมันทำให้ฉันได้คิดแผนดีๆขึ้นมาได้ยังไงล่ะ
แผนอะไรครับบอส
แผนสับขาหลอก เพื่อให้ฉันกับพอลลี่ ได้ส่งมอบเพชรของจริงให้กับพุสเซนอฟ โดยที่ไม่มีใครขัดขวางยังไงล่ะ
แล้วบอสจะส่งเพชรเมื่อไหร่ครับ
พรุ่งนี้เช้า
เอายังไงต่อดีครับนาย
นาย คุณพอลลี่สลบอยู่ตรงนี้ครับ
พอลลี่ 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 เฮ้ยไปช่วยกันหน่อยเร็ว พอลลี่
ลักกี้
โอ้พอลลี่ ฉันคิดว่าจะหาเธอไม่พบซะแล้ว แล้ว เธอรู้ไหมว่าเธอมาสลบอยู่ตรงนี้ได้ยังไงเนี่ย ฮะ
เรื่องมันยาว จริงสิ
พอลลี่
แปลกด้วยเหรอ ที่ผมจะเจรจากับสกายเรดเดอร์เรื่องเพชรรัศมีจันทร์
มันก็ไม่แปลก เพราะว่าใครต่อใครก็อยากได้เพชรรัศมีจันทร์กันทั้งนั้น
ทางเราก็แค่แปลกใจ ว่าคุณแจ็คกี้จะอยากได้เพชรไปทำไม ในเมื่อตั้งแต่แรกก็ไม่เห็นจะสนใจ
บอกก็ไม่สนุกอะสิ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร จำไว้นะครับ เรื่องอาวุธ คุณกับผม เรายังเป็นคู่ค้ากันเหมือนเดิม ถ้าเรื่องเพชรรัศมีจันทร์แล้วก็ เราคงต้องเป็นศัตรูกัน ผมขอตัวก่อนนะครับ ฉันรู้ว่าเรื่องแค่นี้ มันไม่เกินความสามารถของเธอหรอก และฉันก็มั่นใจ ว่าอีกไม่นาน เธอก็จะสามารถนำเพชรรัศมีจันทร์มาให้ฉันจนได้
ด้วยวิธีไหนล่ะคะ ฉันยังคิดไม่ออกด้วยซ้ำ
ก็ไม่เห็นจะยากเลย ก็ในเมื่อพี่ชายของนางผึ้งมันโดนลักพาตัวไป เราก็ ค่อยๆตามรอยมันไป เดี๋ยวก็เจอ อาวุธล็อตเนี่ย ผลิตได้มาตรฐานดีกว่าทุกครั้ง เคนทำงานได้ดีจริงๆ
ลักกี้คะ เกิดเรื่องแล้ว
มีอะไร
เพชรแท้ถูกตำรวจตามจับระหว่างส่งตัวผู้หญิงให้แจ็คกี้ ตอนนี้กำลังหนี มันเลยขอความช่วยเหลือมาค่ะ
ไอ้เวรเอ้ย แล้วมันไปเกี่ยวอะไรกับพวกเรา
แต่มันกำลังจะทำให้พวกเราซวยไปด้วยนะคะ เราจะเอายังไงกันต่อดีคะ
ต่อโทรศัพท์หาเคนให้ฉันที
เคนค่ะ
เคน ตามเก็บเพชรแท้เดี๋ยวนี้ ก่อนที่มันจะพาพวกเราซวยไปด้วย ไหน ขอดูเพชรหน่อยสิ จะได้รู้ว่าที่เอามาเนี่ยมันของจริงหรือของปลอม ใช่ไหม
นี่แหละ คือเพชรรัศมีจันทร์ของจริง ฉันเคยสัมผัสมาแล้วที่ปราสาท
ส่งมา เร็ว